สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่องพ่อแม่ฮักแพงและเพื่อน Official ครับ จ๊ะเอ๋ มาฮอดแล้วนะครับ มื้อนี้มี
สวัสดีค่ะ
แอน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 
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณหมอเอิญ
วันนี้คุณหมอจะมาทำอะไรคะ
วันนี้คุณหมอจะมาทำภารกิจอะไรครับ
ภารกิจ
ไปแล้วเพชรจ้าไปแล้วครับ ไปแล้ว มาฮอดหน้างานแล้วนะครับ เวทีเรียบร้อยนะครับ เวทีเรียบร้อยนะครับ ไปเบิ่งเต็นท์ครับ เต็นท์อยู่ไสน้อ <coughs> มื้อนี้ทำการแสดงอยู่วัดศรีวิชัยนะครับ อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคามนะครับผม โอ้ย นี่เด้ เต็นท์เฮา เห็นเต็นท์แล้วครับ เห็นเต็นท์แล้ว แม่แหม่มนะครับ แม่แหม่มหาแนวกิน มาหาแนวกิน ไปตำบักหุ่งปะ ว้า ตะเวนอยู่ติ อ๋อ บ่เป็นหยังนั่น ไปหน้างานปะ มีไปหน้างานปะ ยังลูก เบิ่ง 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 อย่าเฮ็ด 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 ไป ย่างไปหน้างานปะ มี ย่างให้เบิ่งก่อน หาเอามาไว้ หาเทื่อลูกหิว ซื้อมาไว้
หมาน้อย
โอ้ย
ตัวดำอ่ะ
<coughs> เฮ้ย รถแม่ดวงทางไหนบุ โอ้ย ทารถพระ แม่ดวงน่าจะอยู่ทางหลังพุ้นนะ เออ รถเข้ามานี่ก็ได้นี่ เดี๋ยว มันค่ากองลังอยู่นี่ เออย่างให้เบิ่งก่อน ย่างให้เบิ่งก่อน บรรยากาศ
แค่นี้เองเหรอ
น่าจะล้อมอีกทีนึงครับ นี่นะครับ เวทีเรียบร้อยนะครับ เวที
คุณ
วาปี อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคาม
นี่งานวัด
นี่ครับ งานครับ สอยดาวการกุศลเพื่อสมทบทุนสร้างวัตถุถาวร วัดศรีวิชัยนะครับ
ไปพ่อ แต่อันนี้
อุโบสถ
พระแบบไม่ได้บอกพระ
ย่างหาพวกนี้ลูก ย่างหาเบิ่ง ทำบุญ เออ เดินไปโลด มาฮอดมาถึงแล้วนะครับ ฮอดหน้างานนะ ย่างพาน้อยย่างชมงานนะครับ เออ เดินมาถึง เอาก็ย่างอ้อมไปหน้างานก็ได้ลูก เพิ่นจัดงานเมื่อคืนนี่มั้งเนาะอาจจะแม่นงานเมื่อคืนนี่
มันไม่เลยลาปูอยู่นั่นเด้เนาะ
โอ้หลวงปู่มหาตุมตัวนี้อุ้ย วัดหลวงปู่มหาตุมลูกเดี๋ยว
น้ำมนต์ได้เป็นอย่าง
วัดหลวงปู่มหาตุมเกจิได้ลูกเกจิดังเลยเด้ หลวงปู่มหาตุม เดี๋ยวถาม เพิ่น
เขาเลยพะนะพะนะ
นี่ครับ หลวงปู่มหาตุมนะครับเตมิโย ไปลูกเข้าไปดิลูก นี่ล่ะเอาจารย์ออกไหมลูก บูชาอาจารย์ออกไหมมา นะครับ อันดอกไม้แล้วก็ซองลูกซองปัจจัย เออนี่แหละเออนั่นแหละเอาปัจจัยใส่ก่อนลูก ให้พ่อถือไว้ให้ เอาปัจจัยใส่ก่อน เออยกมือใส่หัวนำจ้ะ พระอาจารย์นะครับ หลวงปู่มหาตุ่มนะครับเตมิโยนะครับ เกจิดัง นั่นแหละย้ำเข้าไปอีกไงลูก ย้ำเข้าไปฮะ ทางนี้ทางนั้นทางนี้ก็ได้ เข้าไปเลยลูกเข้าไปเลยเข้าไปหาพระอาจารย์หาหลวงปู่ กราบพระอาจารย์มา ขอพรพระอาจารย์ หลวงปู่ผูกแขนให้ไหม ให้หลวงปู่ผูกแขนให้นะลูก ขออนุญาตด้วยครับหลวงปู่ครับ ยับเข้ามาลูกยับเข้ามา สองมือ โอ้เป็นบุญลูกหลานนะครับปู่ จะได้มาหาหลวงปู่นะครับ เอิ้น ทางนี้นำ เอาเอิ้นผูกแขนนำลูก ผูกให้ปู่ผูกแขนนำลูก ฮะ
เดมือน้ำ
โอ้ย เอาไหม
สองเดียว
แม่
บักลานี่ผูกกับบอกคันบ่ผูกก็มาที่บอก
บักลามาลูก
ผูกเราไป
บักลามาลูกมา
ฮะ
บ่ทันได้ปลูกจ้ะเขาก็พากันมาฮอดจ้ะ
ผูกเราที
เพิ่งมาถึงครับ
ผูกเราไป
ปู่ครับ
บ่ค่ะ
มันมาผูกกัน
ฮะบักลาบักลาเช็ดจ้าเข้ามาลูก
แม่นจ้ะเขาจะมาฮอด
นี่ไงครับ
บักลาตัวไหนก็ผูกก้อนผู้ใหญ่แม่
เรียน เป็น
ผู้ใหญ่เอาเปรียบเล็กน้อยตัว
เล็กน้อยเข้ามาลูก
เอามา
ถูกครับถูกครับลูกถูกครับเออ
ไก่มากอบมือกอบมือกอบ
อย่ามาใกล้ๆอย่ามาใกล้ สองมือสองมือ
กอบดีๆกอบดีๆ
เออ
พวกได้เต็มมือเลยวะ
<laughs>
เต็มมือเต็มมือ
เอาทับเอา
ผมมาขนมอีกขนมจ้ะ
อ่า ถูกครับ
โอ้มาเอามาบัด
เอาเดี๋ยวมือไปให้ปู่ผูกให้ลูก
ได้ขนมแล้วได้เงินแล้ว
หงายมือขึ้นเออหงายมือขึ้นจับไปน้ำ
ไอ้บอกลาเฮียนถือเก่งๆเด้อ
เอา
ถือเก่ง ถือเก่งให้เป็นนายขับเครื่องบินว่ะ ลูกเสาหมักจังลงไปเต็กหนีมันเฮาว่ะ โอ้โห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  ไปถอยไป กินขนมเด้อ
ไปกินขนม
กินขนมเด้อลำ
มาแพงตีซะพอนะ
แม่ถือน้ำพอแล้ว
เดี๋ยวครับ ยังครับ บุญมาดีมากกับอาจารย์นะครับผม
ที่พอได้หันใจดีๆตัวนี้
ตัดช่วงพ่อเฮ็ดจั่งซี้ออกให้แหน่
หันใจก็หันใจบัดตายก็แล้วไป
แม่ใจเย็นแม่แกให้ แม่แกของเรา
ครับผม
อย่าเพิ่ง
มาเข้ามาอีกพุ่นน่ะมูลยืนพุ่นน่ะเป็นแถวอยู่พุ่น
ไปเข้าไปเข้าไป สาธุครับปู่ครับ
มา
เป็นบุญนะครับที่ได้มาหาหลวงปู่มหาตุมนะครับอาจารย์ เป็นบุญลูกหลานนะครับ ซึ่งพระอาจารย์ท่านเป็นเกจิดัง ทางอำเภอวาปีปทุมนะครับ
หลวงปู่เอาอย่างให้แน่
หลวงปู่ได้หยังลูกหลวงปู่หยังให้แน่ ขนมหูได้ไฟผูกแขน นะ มันก็ได้ฝ้ายผูกแขนนำ เอาเวลาปิดคลิปให้พ่อก่อน เชิญพ่อแม่มางานมื้อแลงลูก
บัตรจักบาท ประมาณ120
แม่นประมาณ
ประมาณ
อืม
ค่ะคืนนี้นะคะวัดศรีวิชัยเนาะ
บ่เป็นหยังบัตรก็บ่เป็นหยังลูก เชิญชวนพ่อแม่มาลูก
วาปีปทุมค่ะ จังหวัดมหาสารคาม มากันหลายๆค่ะ บุญบั้งไฟมาเอาบุญนำกันจ้า
ฝากพ่อแม่กดติดตามกด ไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อครับ เพื่อรับชมวิธีต่อไปนะครับผม ช่องใหม่ๆนะครับสวัสดีครับ